วันนี้เราจะมาทำปลาช่อนลุยสวนนะคะนี่ปลาช่อนฮะ
เราลุยสวนไม่มันไม่เปื้อนเหรอ
เปิดกี่โคนนะ
เออ สวนไหนสวนจตุจักร
สวนดุสิต
สวนดุสิต มาลุยไปไม่เปื้อนหรอกนะ
โน่นหนูจุดเตาแก๊สเลยนะพี่ตั้งกระทะให้หนูหน่อย เอาน้ำมันใส่ด้วย อันนี้ก็ได้อันนี้น้ำมัน ยังใช้ได้อยู่
แรงใช้พี่ไปซื้อหอมทำไมไม่ใช้น้ำมันไป
อันนี้เดี๋ยวเรามาบังข้างๆนะคะแบบเวลาทอดมันจะได้สุกไวๆ
เนี่ยมาดูน้ำมันก่อน อันนี้เป็นน้ำมันที่ ได้มาจากธรรมชาตินะครับลองมาดูใกล้ๆครับจะเห็นว่าข้างในจะมีเศษแมงเม่า แล้วก็แมลงอะไรลงไปอันนี้เรากินได้ครับปลอดภัยขนาดแมลงยังไม่รอดเลยคนก็ไม่รอดเหมือนกัน
ใช่แสดงว่าเขาไม่ได้กรองแน่เลยงั้นเปลี่ยนใหม่เอาน้ำมันอันนี้
น้ำมัน ไม่สอ โอ้โหเปลี่ยนแล้วกินได้เหมือนกัน ก็จะได้มีกลิ่นแมงกะแท้หน่อยๆนะครับจะเป็นกลิ่นหอมๆอ่อนๆของแมงกะแท้ ถ้าท่านใดไม่เคยกินก็ลองได้นะครับว่ากลิ่นหอมๆของแมงกะแท้เป็นไงครับ
อันนี้เราก็จะหั่นหอมแดงนะแบบซอยเป็นแว่นๆไว้
เองรู้ได้ไงพี่1,500พี่3,000พี่เก็บพรีเมียม
เกรดพรีเมียม โอ้โห ว่าแล้วตังค์หายไปไหนหมด
อะไรมันก็ต้องใช้แบบเกรดดีๆหน่อยดิ
เดี๋ยวนี้แบบแสนรู้นะเนี่ย รู้จักใช้เกรดพรีเมียม
อ้าว มันต้องเลือกของดี
มันเดือดยัง
เดี๋ยวแล้ว อันนี้ความเค็มของเกลือที่เราใส่ครับมันจะซึมเข้าเนื้อปลานิดหน่อยนะครับแต่ความเค็มของมือน้องน้อยนี่เข้าเนื้อปลาเต็มๆเลยนะครับ
อูมามิไง ซอยหอมนะคะ หอมก็ใช้ประมาณ3 หัวพอ พี่เด็ดพริกให้หน่อยดิ พริกเม็ดอะ
พริกป่นพี่คงไม่เด็ดหรอกไม่หมอย
ไม่ที่หนูบอกละเอียดก็คือว่าพี่ซื่อไง
ใช่ไงพี่ซื่อ
เอาล้างด้วยนะล้างก่อนแล้วก็ เด็ดเด็ดเด็ดเสร็จแล้วก็ล้าง
ตกลงล้างก่อนหรือเด็ดก่อน เอาให้มันถูกต้อง
ว่างเรารอปลาสุกนะคะแล้วก็หั่นเครื่องรอไปเลย อันนี้หอมผักชีล้างมาแล้วนะคะเดี๋ยวเราหั่นไปเลย แล้วก็หั่นพริกให้ด้วยเดี๋ยวหนูจะกลับปลา หั่น อันนี้เรากลับแล้วนะคะในฝั่งนี้เหลืองแหละ เดี๋ยวรอใต้ท้อง เดี๋ยวเราทำน้ำพริกราดนะคะ
เอาเผ็ดจ้ะเผ็ด
จะหมดกระปุกแล้ว นี่นะคะก่อนอ่ะ อันนี้ข้าวคั่วนะคะใส่ให้มันหอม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 
ก็เนี่ย
มันหอมคนละแบบไงรสชาติมันจะได้กลมกล่อม อันนี้ผงชูรสนี่เอาเยอะไหมเอาร่วงเยอะหรือร่วงน้อย
ไม่มีให้ล่วงหมดแล้วอยู่กับสบู่หมดแล้วของพี่อ่ะ
เอาร่วงเยอะหรือร่วงน้อย
ไม่มีให้ล่วงแล้วอดีตเคยมี
อย่าพูดมากมาดูปลาสิอุ้ย ไหนๆก็ไม่มีแล้วเอาแบบมาให้มันมีไปเลยเนาะ แล้วก็ใส่น้ำตาลทรายตัดหวานนิดหน่อยนะคะ เหลืองยัง
เบาหวาน
ก็เบาหวานไง แล้วก็คนให้มันเข้ากันแล้วเดี๋ยวเราพอเข้าแล้วเดี๋ยวค่อยใส่พวกผักอันนี้นะ
เดี๋ยวนี้เราตื่นเช้านิดนึงครับประมาณ11 โมง
อันนี้เช้าสุดๆเลยใช่ไหม
เช้าสุดแล้ว
อันนี้เดี๋ยวใส่มะนาวไปให้มันเปรี้ยวๆนะคะ มะนาวแพงต้องใส่ยันเม็ดเลยนะคะ มันแพงมาก ถ้าซื้อแถวบ้านนี่ก็ลูกละ10 บาท ถ้าปลูกเองก็ได้กินแต่ต้น อีฝั่งนี้มันเหลืองอยู่แล้วอีฝั่งนี้มันยังไม่เหลืองเลย
ก็ไอ้บอกให้พี่กลับพี่ก็กลับมาฝั่งเนี้ย เป็นไงเหลือพอดีเลย
แต่ปล่อยอีกว่าไม่ เดี๋ยวหนูให้พี่ชิม รสชาติเป็นไง
ถามจริงอะเองทำมันเนี่ยเองจะไม่คิดจะลองชิมเองมั้งเหรอ อะไรก็พี่ชิมพี่ชิม
ดูแล้วลำบากตูดแน่เลย
ลำบากปากลำบากตูด
อันนี้เครื่องปรุงเรามีแค่นี้นะคะเราก็เลยใช้แบบว่าทำแบบง่ายๆง่ายๆชิมเลย
อร่อย
ใช่เป็นไง มันแปลกๆ
เผ็ด
ใช่เผ็ดมากเลยอะ ใส่พริกเยอะไปหน่อย
แล้วมาจากออก
เดี๋ยวตักทิ้งก็ได้ พริกเหลือหน่อยเดี๋ยวนะทิ้งไปแล้วเนี่ย
พอกันผัวเมียผัวพอกัน
เดี๋ยวชิมก่อนนะคะ
กินก่อนอีกแล้ว
อันนี้ปรุงใหม่
ลากูเยอะ
ปรุงใหม่ ก็ความอร่อยมันไม่คงที่ อร่อยไหมซ้ำสูตร
แต่ความขี้บ่นเนี่ยคงทน พอแล้วมั้งมอยเหลืองแล้วนะ
อันนี้ปลาก็สุกแล้วนะคะเหลืองแล้วนะคะเดี๋ยวเราขึ้นใส่ถาดเลยนะคะจะได้ราดน้ำจิ้ม แล้วก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวเราไปราดน้ำจิ้ม เหมือนปลาราดพริกอะ อันนี้ก็เสร็จแล้วนะคะนี่ ปลาช่อนลุยสวนหรือปลาราดพริก หรือพริกราดปลา
ไม่เห็นโลกในสวนยังไง แสดงว่า
ก็เพิ่งตัดหญ้าเมื่อวานนี้เองมันก็เลยไม่รก
อ๋อแต่ โอเคแต่ยาบ่อย
ใช่
ไปเดี๋ยวไปลุยสวนกันนั่งปรับประทานตรงไหนได้กินมันอย่างนี้แหละ
กินตรงนี้แหละ
ก็มีกินข้าวมาพี่ด้วยวะ แล้วบอกกินเย็นนะ
อันนี้เดี๋ยวชิมให้ดูก่อนนะคะ
ของดีๆไม่แดก
เนื้อปลากรอบมากเลยกรอบหนังมันกรอบอ่ะกรอบนอกนุ่มใน อ่ะ
แต่กินวะ ร้อนมึงว่ะ
ก็นี่ไงเขาบอกกินร้อนช้อนกลางไง รสชาติเป็นไง
รสชาติยังไงไม่รู้แต่คืนนี้เลียไม่รู้เรื่องแน่นอน มีใครอยากให้หาพวกหาหนูหากบแล้วทำกินในทุ่งเลยครับเม้นมานะเดี๋ยว
เดี๋ยวไปทำคลิปให้ชมนะคะ
แบบหาปุ๊บ ตั้งกระทะรอเลย
ใช่บรรยากาศแบบตอนหาแล้วก็ตอนกินเอ้ยบรรยากาศตอนหาแล้วก็ตอนทำแล้วก็ตอนกินมันแบบ คนละ feel กับแบบนี้เลยอ่ะมันบรรยากาศแบบเป็นธรรมชาติมาก
เนี่ยกบบ้านเรามันเปรียว เดี๋ยวเราเจอกบตรงไหน จะยกกระทะไปแล้วต้องกบเลยก่อไฟปุ๊บ จับปุ๊บกระทะเลย
บ้านหนูก็ไม่เปรียวนะ
อยู่ห่างกันจากไงวะ
อ๋อก็ได้
ไปหาหมอบอกว่าไงหมอว่าให้คุมน้ำหนัก
ใช่ไปหาหมอบอกว่า บอกหมอว่าทำไมมันอ้วนจังเลยหมอบอกว่าให้คุมน้ำหนักแต่มีวิธีง่ายๆคือบอกเย็บปากไปเลยนะคะ
หมอให้คุม
แบบจะไม่ต้องแดก
ไง ไง อร่อยมาก
นี่ไง
อร่อย
รสชาติ
รสชาติเหมือนปลา
อันนี้ เราพูดมากแล้วนะคะเดี๋ยวขอตัวไปกินปลาก่อนอันนู้นนี่ดิไม่ยอมคืนช้อนเลยอ่ะ
ครับ
นั่นแหละไม่ยอมคืนส้อมเลย เดี๋ยวกินไม่ทันเขานะคะเดี๋ยว ขอตัวไปกินปลาก่อนนะคะบ๊ายบาย
ผม กันเสื้อพักมาครับเสื้อขายเสื้อพวกเรา
เต็มปากเลย กินได้หมดก่อน